สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักต้นผักไชยากันนะคะ ผักไชยานี่ก็ปัจจุบันก็มีสองสายพันธุ์นะคะ เป็นผักไชยาตัวเมียกับผักไชยาตัวผู้ ต้นนี้ก็คือเป็นผักไชยาตัวเมียนะคะ ผักไชยาก็มีลักษณะเป็นใบมะละกอ ใบคล้ายมะละกอนะคะ ยอดสีเขียว ลำต้นสีน้ำตาลนะคะ มีการทอดยอด เวลาเรารับประทานก็คือใช้ยอดอ่อนของเขานะคะ ในการรับประทาน ผักไชยามีแคลเซียมนะคะ แล้วก็เป็นผักที่บำรุงกระดูก แล้วที่สำคัญก็คือเป็นผักที่สามารถขับปัสสาวะนะคะ บำรุงร่างกายมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ปัจจุบันก็นิยมทานกัน ส่วนลักษณะตัวผู้บอกคร่าวๆนะคะ คือที่บ้านเราก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ มีแต่ไชยาตัวเมีย ผักไชยาตัวผู้ลักษณะก็จะมีใบแหลมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีดอก มีผลเขียวๆบริเวณปลายยอดด้วยนะคะ เวลาเราทำรับประทานอาหารทำกับข้าวนะคะ คือเราต้องไปผ่านความร้อนก่อน เพราะว่าผักไชยามีถ้าเป็นยอดดิบนะคะ ก็จะมีสารไซยาไนด์นะคะ ซึ่งเป็นอันตรายพอสมควร แต่เมื่อผ่านความร้อนแล้ว ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็รสชาติกรุบกรอบไม่เหม็นเขียว ที่สำคัญคืออร่อยมากนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้านที่เจริญเติบโตดี แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ปลูกง่าย ปลูกริมรั้ว เป็นคันรั้ว หรือก็ปลูกบริเวณสักในบ้านเราสักกอสองกอก็สามารถรับประทานได้ทั้งปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยิ่งเราตัดยอดนะคะ อันนี้เราเคยตัดไป สองถึงสามครั้งแล้วค่ะ เขาก็จะแตกยอดใหม่ที่แบบว่าเยอะกว่าเก่า แล้วก็มากกว่าเก่านะคะ เวลาเราตัดยอดของเขาออกก็จะแตกเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นภายในต้นเดียวค่ะ อันนี้ก็คือผักไชยาตัวเมียนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ